ขอดังๆหน่อยสนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
เข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยกัน เหนื่อยกัน เหมือนกัน ก่อนอื่นนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ ทู พี เอ็ม Dancer Team ครับ
Miss Maita, Miss Maita.
แดนเซอร์สุดหล่อกับแดนเซอร์สุดสวย แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทีมคอนเสิร์ตของพวกเราในวันนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Yeah, yeah. Thank you.
แล้วก็สุดท้ายนี้ พวกเราขอปรบมือให้กับ Artist เมืองไทยที่น่ารัก One two three
Hi, Happy City.
Love Artist Thailand ครับผมขอบคุณที่มาในวันนี้นะฮะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็อย่าลืมทานข้าวก่อนนอน แล้วเจอกัน เร็วๆนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
하나, 둘, 셋, 감사합니다.